กูกำลังจีบอยู่ กูเตะโหลตรงเลย ไม่ต้องอ้อมค้อมอยู่ หยุดมึง หยุด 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 หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ กูเอามั่งแหละ อัมพาตให้อัมพฤกษ์มั่งตา น่ารักมากเลยอะ ร้องเพลงได้ไหมจ๊ะที่นี่ ร้องได้สิจ๊ะ เพลงละเท่าไหร่ เพลงละ 200 จ้ะ โอ้ เพลงละ 200 ค่ะ เอาไป 200 นะ นี่ เอาไปเลย 200 จัดมาสักหนึ่งผลงานเพลงได้ไหม ได้สิจ๊ะ แต่ให้รางวัลแบบนี้ก็ต้องมีรางวัลกลับไป อ้าย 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 เฮ้ย น่ารักแบบนี้ เอา อย่าได้ไม่เที่ยว แก้ว แก้ว ไอ้เลย มึงมีสัก 100 ไหม โอ้ เย็ดผมนายบอกว่าเถ้าแก่ชวน เย็ดแม่งอยากดังแหละ เงินอยู่ในบัญชี 20 ล้านเว้ย แต่ตังค์สดไม่มีเลย มึงเอามายืม 100 ก่อน เดี๋ยวจะต่อเช้ากูคืน เอาเท่าใดก็ 100 หนึ่ง ให้กูก่อน มึงเอาไป 100 หนึ่ง เอาไป คืนกูกันนะ เออ กูคืนแน่นอน มึงไม่ต้องกลัว น้องจ๋า อะไรล่ะจ๊ะ น่ารักแบบนี้ เอาไปเลย 100 น่ารักอีกแล้ว แบบนี้ต้องมีรางวัล อ้าย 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 แก้ว ไอ้ไร มึงยังสัก 100 แล้วไหม โอ้ เฉย แกไม่ยังสักบาท ไอ้เปรตที่กูให้ไปแล้วลงเล็กเดียว แล้วแต่เดียวไปแล้ว 100 หนึ่ง ก็เอามาสัก 100 แล้วตา เพื่อนมึงไม่รักกูเออ เดี๋ยวกูแลก่อนในเป๋ายังกี่บาท ยัง 20 เอามา 20 บาท เอามา 20 ก็เอา ได้ เอาไป 20 น่ารักแบบนี้ เอาทิปแบบเหนาะๆ ไปก่อนนะ เดี๋ยวแบงค์ใหญ่ๆ จะตามมาทีหลังนะ เอาแบบเหนาะๆ ไปก่อนนะ 20 บาท เอาไปเลย น่ารักแบบนี้ต้องมีรางวัล อ้าย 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 แก้ว หมดแล้ว อ๋อ น้องไปพาไมค์มา พี่จะร้องเพลงสักหน่อย ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องเอาไมค์มาให้นะจ๊ะ เอาไมโครโฟนมานะ เดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง ได้จ้า ไมค์นี่คุ้นๆ จัง ไมค์ใครอะ กูว่าไมค์ลุงเณรไหมอยู่ปะนี้ นี่หัวไม่รู้หลอก นี่ไม่รู้ไปเจียดแม่หม้ายเอาแค่ไหนแล้วนี่ หรอยจังไมค์ก็ ได้ลองเคาะแลที ดังไหมไมค์นี้ ลองเคาะแล เย็ดพ่อม อย่าเคาะแรง กูเสียว เย็ดแม่ม ไอ้ไรแกแหลงได้กัน ลองทดสอบเสียงแลที ฮัลโหล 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 แปรงฟันมั่งตะเย็ดแม่ เหม็นแก่ตายโหง เย็ดแม่ม ร้องเพลงกับพี่สักเพลงได้ไหม เอาเพลงอะไร คิดถึงบ้านเกิด ดนตรีมาเลยจ้า เต้นกับพี่ด้วยได้ไหม เต้นได้สิ คนหน้าโรงมาเต้นกันได้เลยนะจ๊ะ
สายลมโบกพลิ้ว โบกพลิ้ว พัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน หัวใจไหวหวั่น จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดัง เหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปรานี หลวงปู่ช่วยที ช่วยที ศิษย์วัดโพธาราม วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นละวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดัง เหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปรานี หลวงปู่ช่วยที ช่วยที ศิษย์วัดโพธาราม
ให้แก้วร้องบ้างได้ไหมอะ ร้องได้สิ เออ มึงร้องมั่ง มาเร็วน้องสาว
สายลมโบกพลิ้ว โบกพลิ้วแล้วพัดพลิ้วละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน หัวใจไหวหวั่น จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพัน ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนเดือนถิ่นนี้ ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำ วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพี้ยนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันละทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดัง ครั้นเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยว่าขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
ร้องเพราะมากเลยค่ะพี่ชาย แบบนี้ต้องมีรางวัล
ไม่มีสักบาทเลยวันควร ไม่มีไม่พรือ น้องร้อง ถ้าร้องเพลงคู่กันได้ไหมอะ ร้องเพลงคู่ก็ร้องได้จ้า ร้องได้เหรอ จ้า เรามามองกันสองคน ดูโน่น โรงแรมเขาเปิดแย้มไว้รอคอยท่า เขาสร้างขึ้นมาเพื่อต้อนรับชาวบ้าน ข้างนอกดูสดใส ข้างในดังวิมาน ถ้าพี่ต้องการให้ไปพักก็ได้ ถ้าพักค้างคืนต้องตื่นแต่เช้า ไอ้ยะ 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 ถ้าพักชั่วคราวเอาเสร็จแล้วไป อ้าย ถ้าพี่จะนอนตามหล่อนได้ไหม ถ้านอนกับน้องต้องจ่าย 2,000 พี่ยังอยู่ 200 แต่ใจไหวหวั่น ไปเย็ดหมูก็แล้วกัน ส่วนตัวฉันไม่ไป
เย็ดแม่มกูอีตายแล้วนี่ ไปเย็ดหมูก็แล้วกัน ส่วนตัวฉันไม่ไปจะอีบ้า
ก็น้องเสียใจเสียกาย นั้นเหนื่อยใจแล้ว เอาน้องเสียใจเสียกายบัดนี้ใจแล้ว คงไม่แคล้วเสียใจ พี่น้องเออไปนักหนา ตัดสินใจเดินทางบัดนี้เข้าพาราแล้วขึ้นกราบทูลพระบิดา นั้นหรือที่หน้าบัลลังก์ แล้วขึ้นกราบทูลพระบิดา แม่ป้าพ่อลุงเออแล้วที่หน้าบัลลังก์ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ตอนนี้ฟ้าหญิงญาณิสาเดินทางมาถึงหน้าบัลลังก์ขององค์พระราชา และองค์พระราชินี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อมา พี่น้องติดตามหาสาระความเข้าใจต่อมาสิครับท่าน แล้วมาถึงหน้าบัลลังก์แล้วลูกนั่งกราบบาท มาถึงหน้าบัลลังก์แล้วลูกนั่งกราบบาท งานองค์นาถเล่าความบัดนี้ตามปัญหา แต่ไม่ทันเล่ามนัสตันตันนุราแล้วเธอโศกานั่งลงร้อง พ่อขา พ่อ ช่วยลูกด้วย เสด็จพ่อช่วยลูกด้วย
ไหนพันพรือลูก ยกขึ้นพูดให้ดีๆ ไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ลูก อย่าหนีจ้าลูกสาวพ่อ มีปัญหาไรนะลูก ลูกพูดมาเลย ไม่ต้องร้องห่ม ไม่ต้องร้องไห้
เสด็จพ่อ เสด็จแม่คะ ลูกกำลังมีปัญหาค่ะ
มีปัญหาไรอะลูก เล่าให้พ่อฟังที
เล่าให้แม่ฟังที ลูกมีปัญหาอะไรนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่อยู่เคียงข้างลูกเสมอ ลูกมีปัญหาอะไรบอกพ่อบอกแม่มาตะลูก คือว่า
น้องฟ้าหญิงเล่าตะครับ เล่าตะครับ ไอ้ไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับน้องฟ้าหญิง เล่าตะครับน้องฟ้าหญิง ไอ้ไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับ เล่าตะครับน้องฟ้าหญิง ไหนลูกเกิดอะไรขึ้น ลูกเล่าให้พ่อฟัง
ลูกเล่าให้แม่ฟังที ลูกมีอะไรเกิดขึ้น เล่าให้แม่ฟังสักนิด เสด็จพ่อเสด็จแม่คะ บัดนี้ลูกมีปัญหาเป็นอย่างมาก หลังจากที่มีดวงแก้วลอยมาสถิตอยู่ที่ยอดปราสาท
โอ้ ดวงแก้วดวงนั้นมันสร้างความเจริญให้กับบ้านเมืองของเราเลยลูก 5 เดือนแล้วดวงแก้วดวงนั้นลอยมาติดอยู่ที่ยอดปราสาท
มันได้สร้างความเจริญกับบ้านเมืองของเราก็จริงอยู่ แต่ตอนนี้มันได้สร้างความเดือดร้อนให้กับลูกแล้วค่ะเสด็จพ่อ
มันหมายความว่าพันพรือลูก
ได้มีผู้ชายลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในห้องของลูก ทุกครั้งเขาปรากฏตัวขึ้นมา ผู้ชายคนนั้นเขาได้ใช้กำลังข่มขืนลูก จนตอนนี้ลูกท้องได้ 2 เดือนแล้ว
ลูกว่าพรือเขาวะ
ตอนนี้ลูกท้องได้ 2 เดือนแล้ว
แม่มันเออ กูเมื่อนี้พูดเป็นภาษาจีนเลย
พูดว่าพรือ
ฉิบหายแล้ว กูว่าคล้ายๆ ของกูเล็กแต่เดียวเฉย เฉย ฉิบหายแล้วเลย นี่เธอท้อง 3 เดือนแล้วเหรอลูก เธอไม่ใช่โกหกพ่อใช่ไหม
ลูกไม่ได้โกหกเสด็จพ่อ
ระบบรักษาความปลอดภัยของนครของเรามันชุ่ยถึงขนาดนี้แล้ว นี่เธออย่าลืมบ้านเมืองของเราแรกก่อนเป็นบ้านเมืองที่ยากจนมาก หลังจากที่มีดวงแก้วดวงนั้นลอยมาติดอยู่ที่ยอดปราสาทตั้งแต่วันนั้นจนถึงกระทั่งวันนี้ ทำให้บ้านเมืองของเราเจริญวันเจริญคืน นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามากันคลั่กๆ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเขาก็มาด้วยความมั่นอกมั่นใจว่าบ้านเมืองนี้จะต้องรักษาชีวิตและทรัพย์สินของเขารอด ถ้าเขารู้ว่ามาแล้วเป็นตายเท่ากัน เธอจำไว้ตะว่าไม่มีใครมาแม่น
ในชีวิตความเป็นพ่อเป็นแม่ สิ่งที่อับอายที่สุดคือมีลูกสาวและเพื่อนทำให้ท้อง นายแก้วเคยมีลูกสาวไหม
เคยมีครับ
ได้ผัวแล้วยังอะ
ได้แล้วครับ
ได้กับใครอะ
ได้กับนายร้อยครับ
โอ้ย ผมเห็นบอกกูวันก่อนได้กับนายสิบ
ได้นายสิบ 10 คนแล้วไม่นายร้อย
โอ้ นายทอง พระเจ้าข้า นายทองเคยมีสักครั้งมั่งไหมที่ลูกท้องและไม่มีพ่อ อ๋อ ของผมไม่เคยครับ ของผมท้องแล้วพ่อมันลุยครับ
หนักแต่ของกูไปเลย
พ่อยอมรับลูก แต่พ่อก็ไม่รู้อีทำพรือ เพราะเธอก็ยังเป็นวัยรุ่น อาจจะเป็นไปตามสภาพแวดล้อม ทีนี้พ่อจะโทษคนอื่นก็โทษไม่ได้ พันนี้ดีหวา วันนี้พ่อจะไม่ลงโทษให้เจ้า แต่พ่อจะเปิดโอกาสให้เธอไปตามหาผู้ชายที่ทำให้เธอท้อง ถ้าตามผู้ชายคนนั้นไม่พบ เธอไม่ต้องกลับมา ไป
เสด็จพ่อ
นายทอง เข้ามานี่ เข้ามานี่
เด็กน้ำฉันเหมือนเจ้าเข้าแล้ว
เรื่องราวเรื่องกระหม่อมก็ได้เจ้าไหน ก็จะยังเป็นคนครับ ข้าพเจ้านายทองครับ เจ้าฟังกู ไม่ต้องพูดอีกนี่
ครับ ครับ ครับ